ขอขอบคุณเพจ MininiWa ที่อนุญาตให้นำมาพากย์เสียงด้วยนะครับ MininiWa ช็อปจำหน่ายสินค้า หนังสือทำมือ และกู้ต่างๆ เกี่ยวกับทศพลและผองเพื่อน หากมีปัญหาในการสั่งซื้อ หรือสินค้ามีปัญหา ร้านไม่ยืนยันออเดอร์ในสองวัน หรือคำถามต่างๆ สามารถไปสอบถามโดยตรงได้ทางเพจ MininiWa ได้เลยจ้า
พอเดินผ่านคนเยอะๆแบบนี้แล้ว รู้สึกจะเต้นรัวแบบไม่เคยเป็นมาก่อน เดินช้า เปิดกั้นหายใจ มวนท้อง รู้สึกไม่เป็นธรรมชาติแบบสุดๆ นี่เหรออาการประมาท เราต้องกำจัดมันออกไปให้ได้ หวังว่าระหว่างนี้ จะไม่เจอปัญหาอะไรเพิ่มนะ เงอะ
ว่าไงครับน้อง สนใจจะไปดู
ของดีของพวกพี่ไหม <laughs> เจอปัญหาตัวเบ้อเริ่มเลยไอ้ยา
โอ้ย
ไอ้วิธีอินไว้แบบนั้นมันอะไรกันยะ เพราะแบบนี้ไงคณะเราได้หลงเหรง
ปัดโธ่เจ้ ก็ทำตัวเป็นมิตรกับหาเด็กไง
ตำราไหนก็สอน approach เด็กแบบนั้นกันยะ เราควรอบรมกันเองก่อนจะมา open house นะเนี่ย ตอนที่สี่ พูดออกไปจะได้ไม่อึดอัด นักศึกษาฝรั่ง แต่พูดไทยชัดจัง แถมสวยมาก เสียงก็เพราะอีก กลับไปก่อนไป ที่เหลือฉันจัดการเอง นี่สินะ ผู้หญิงจริงๆ อ่ะ ตัวห่อเลย คงตกใจสินะ ขอโทษแทนสองคนนั้นด้วยนะ sorry sorry มาทางนี้แล้ว พวกเขาเป็นรุ่นน้องคณะฉันเอง ไม่มีเจตนาคุกคามอะไรหรอก แค่ยังมือใหม่ไปหน่อยเท่านั้นเอง คือจะชวนไปดูซุ้มที่คณะเฉยๆนะ ผู้หญิง เด็กโรงเรียนชายล้วน อ๋ออ๋อ ไม่เป็นไรฮะ ไม่ไม่ไม่ได้รังเกียจอะไรนะฮะ อ่ะ โทษที โทษที คงลำบากใจสินะ งั้นไม่รบกวนแล้วจ้า ขอโทษด้วยนะ กำ ขามันขยับไปเองอะ พอแต่งหญิงแล้วประมาทกับผู้หญิงจริงๆมากกว่าเดิมอีก ไม่ได้การ ถ้าเราจะถอยแบบนี้ ก็แก้การประมาทไม่ได้สักทีนึงสิ ต้องทำอะไรสักอย่าง เออ คือ คือว่าช่วยอยู่ข้างๆผมตีฮะ ฮะ ผม เอ๊ะ เวแล้ว พูดอะไรไปเนี่ย ตายแล้ว อายเป็นบ้า ปล่อยไก่ตัวเบอเริ่มเลย แล้วไอ้เคียงข้างนั้นมันอะไรกันนะลิเกชะมัด อาการประมาทนี่น่ากลัวเกินไปแล้ว อืม Are you okay? ใกล้เกินไปแล้ว ยังตกใจกับเรื่องเมื่อกี้อยู่เหรอ ถ้าเธอมีปัญหาอะไร ก็บอกได้นะไม่ต้องเกรงใจ จะให้บอกยังไงดีล่ะครับ ได้ได้กลิ่นแชมพูด้วยล่ะ หอมจัง เฮ้ย ไม่ไม่สิ นี่ ฟังอยู่ใช่ไหม ไม่ไหว ในหัวมันยุ่งเหยิงไปหมดแล้ว ใจเย็นๆพล จุ่มหนอพองหนอ อย่าเพิ่งไปสบตาตอนนี้ หน้าดูแดงๆนะ มีใครหรือเปล่า ให้พาไปห้องพยาบาลไหม ไม่ไม่ไม่เป็นอะไรฮะ เป็นสิ เป็นเห็นเลย ห้ามเลือดเร็ว น้องมีกระดาษทิชชู่หรือเปล่าคะ เอ้า เงยหน้าไว้ก่อนนะ ขอบคุณนะฮะ เอ่อ แล้วก็ขอโทษด้วยนะฮะ เรื่องแค่นี้เอง นานๆทีเห็นผู้หญิงมาเดิน open house คนเดียวนะเนี่ย ผู้ชายต่างหาก ว่าแต่ชื่ออะไรเหรอ ชื่อชื่อชื่อทศฮะ เอ๋ชื่อเป็นเอกลักษณ์มากเลยนะสำหรับผู้หญิงนะผู้ชายผู้ชาย ฉันชื่อวิเวียนนะ คณะครุศาสตร์จ้า ว่าแต่ที่เธอมา open house เนี่ย จะมาดูของคณะอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่า ไม่ได้จะมาดูอะไรเลยสักนิดนะ ยังไงก็ลองบ่นออกมาก่อนก็ได้นะ เอ๊ะ บางทีถ้าแค่ได้บ่นออกมา ก็อาจจะคิดวิธีแก้ปัญหาออกมาได้อย่างไม่น่าเชื่อเลยละ เออ หน้าผมมันฟ้องขนาดนั้นเลยเหรอฮะ มอสออเรส ปกติคนที่ออกอาการแบบนี้ ถ้าไม่ได้กังวลอะไรหนักๆก็คงรำคาญนั่นแหละ แต่ถ้าเป็นอย่างหลังก็ขอโทษแล้วกันนะ ไม่ต้องเล่าตรงๆก็ได้ ถ้ามันน่าอาย หรือไม่ก็คิดซะว่าจะเป็นอากาศธาตุก็ได้ หรือจะเก็บไว้บ่นกับคนที่เชื่อใจก็ได้นะ ไม่ว่ากัน บ่นกับคนที่เชื่อใจ นั่นคือสิ่งที่ผมต้องทำก่อนหน้านี้นะฮะ เอ๋แล้วมันไม่ work เหรอ ก็ไม่เชิงฮะ พอได้คุยกับคนที่สนิทแล้ว ก็รู้สึกโล่งใจ เหมือนได้เป็นตัวของตัวเอง แต่ว่าถ้าเป็นแบบนั้นได้กับทุกคนก็คงจะดีสินะฮะ อ่า นั่นสินะ หนักใจน่าดูเลยสิ ปัญหาด้านความมั่นใจหรือเปล่านะ เพราะงั้นก็เลยเดินโตเตะคนเดียวไปเรื่อยๆจนมาถึงที่นี่สินะ ก็ใช่ฮะ อ้าว ถูกเฉย <laughs> ก็รู้ตัวเลยฮะว่าควรทำอะไรสักอย่างมากกว่าการเดินไปเดินมา ไม่หรอกไม่หรอก เดินเฉยๆก็ไม่เลวนะ อย่าบีบคั้นตัวเองนักเลย จะเครียดเอาเปล่าๆเนาะ บางทีความตึงเครียดเกินไป ก็ทำอะไรที่มันไม่น่าดู หลุดความควบคุมออกมาแบบนี้แหละ ใช่ใช่แทนที่จะฝืนบังคับตัวเอง สู้ปล่อยตัวเองออกไปตามธรรมชาติดูสิ อ้าว เลือดน่าจะหยุดไหลแล้วนะ ตายละ หน้าเลอะคราบกำเดาหมดเลย ไปล้างหน้าหน่อยนะ เดี๋ยวพาไป นั่นนั่นนั่นสินะฮะ เออ ขอบคุณนะฮะ พี่ช่วยผมได้เยอะเลย ยินดีจ้า รู้ตัวอีกทีอาการประมาทก็ค่อยๆหายไปจนหมด แถมคนที่คุยอยู่ด้วยนี่ก็เป็นเพศตรงข้ามมาโดยตลอด ว่าแต่ไม่รบกวนเวลางานแย่เหรอฮะ การดูแลนักเรียนก็เป็นหน้าที่ของคุณเป็นครูอยู่แล้ว เอาจริงๆบูธก็ละลายอยู่ด้วยแหละนะ <laughs> อ่ะ ถึงแล้ว เข้าห้องน้ำไปล้างหน้าก่อนนะ ฮะ ฮะ เดี๋ยวนะ ห้องน้ำงั้นเหรอ เดี๋ยวฉันก็เข้าด้วยเหมือนกัน ประมาทสระอาร้านตัวเลย เออเออเออไม่ดีกว่าฮะ เอ้า ทำไมล่ะ เป็นสาวเป็นนาง ปล่อยไว้สภาพแบบนั้นไม่ดีหรอกมั้ง เพราะว่าผมเป็นผู้ชายครับ หาเชี่ย